ว่าเรา พร้อมไฟแล้วเราก็จัดเลยครับ แต่ก่อนผมเป็นเด็กดีมากจริงทุกวันนี้ก็เป็นเด็กดีครับแต่ว่าอะไรที่แบบสามารถ ทวงความยุติธรรมเราคืนได้เราก็ต้องทำใครสั่ง
ใครสั่ง
ตาแหลมเหรอ วาดเอ๋ยวาสนา น้องฟอร์ดแม่รุ่นีคุยเรื่อง แล้วยังเลยครับยังเลย แต่ว่าต้องไปศึกษาครับผมกำลังปรึกษาพี่แพรรี่อยู่ครับต้องพี่ครับขาตั้งครับ ร้องปานนี้ให้ฟังหน่อยค่ะอ่ะส่งของขวัญให้ก่อน ส่งของขวัญให้ก่อนเดี๋ยวจะร้องให้ฟังเลย1,000อ่ะส่งมาก่อนดอกกุหลาบ1,000กุหลาบละเด้อ พอแล้วหักไปช้ำไป สั่งข้าวบ่
กินข้าว
เออเอาเลยว่าจะพากินหมูหน่อยเพราะว่าพี่วันนี้พี่ ข้างบ้านเพื่อนบ้านนะครับเขาเอาผักให้น่ารักมาก เอาผักให้เรามาไว้ทำเมี่ยงกินเมี่ยงหมูแดดเดียว สุดยอด
ยังไม่ได้ซื้อตั้งแต่เช้า
พรากรักอะไรอ่ะ พรากรักครูเต้ยคืออะไรวะชื่อเพลงเหรอ
ไม่รู้อ่ะไม่ค่อยได้ฟังกูเลยอะ
เฮ้ย มันจบไว้
ฮะ
มันจบไว้
ศึกมายิ่งหล่อค่ะอุ้ยสิวขึ้นเต็มเลย
เฮ้ยเต้เปิดตัวแฟนใหม่แล้วดิ
เนี่ยดูดิเป็นสิวอ่ะ ผมเป็นคนแพ้ง่ายมากเลยนะ เจออะไรนิดอะไรหน่อยก็แพ้แล้ว ฉันไม่เคยจะรู้หัวใจตัวเอง แล้วเมื่อไรจะบอกตัวเองได้สักที ว่าคนคนไหนที่ต้องการ ใช้กับคนนี้ หรือว่าอาจจะเป็นเขา อยากรู้ว่าเธอเป็นใคร เสื้อพรุ่งนี้ครับเสื้อพรุ่งนี้วันที่7ใช่ปะ
ใช่ปะ
เร็วอ่ะเร็วมากเลยอ่ะ
ใช่ ไม่รู้เหมือนกันฟังเนื้อ
ฮะ
ยัง
โอเค ใครยังไม่สั่งหมูสั่งหมูเลยสั่งหมูเลยกดเลยกดเลย
500เลย เดี๋ยว
กดหมูเลยครับ พี่เพรรี่เขาขายทุเรียนดีมากเลยเนาะถ้าฟอร์ดไปขายฟอร์ดจะมีคน F ไหมเนี่ย ต้องช่วยกันนะทุกคนต้องช่วยกันนะ น่ารักแท้ทิศขอบคุณครับพี่นาดา อ๋อปรึกษาได้เลยเหรอครับ จริงเหรอครับพี่จริงเหรอครับแม่ทำภาษีบุคคล แบบ อ๋อผมติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ เดี๋ยวผมกดติดตามกลับไปเลย เดี๋ยวผมจะปรึกษาครับเพราะว่าเหมือนมันมีส่งมาแล้ว วันนี้นั่งดู ขายอย่างมันเฮ้ยเมื่อเช้าเหรอ เมื่อเช้าเหรอครับ โสดไหมคะหยอกหยอกโอ้โห กล้าถามเนาะ โสดอะไรเหรอมีผัวแล้ว ชื่อแพรรี่ ทุเรียนพี่แพรรี่ของเขาดีเอ้ยเอาหมูแต่เดี๋ยวผมก็ดีนะ คนขายก็ดี ส่งของขวัญมาก่อนอย่าให้มันหยุดสิทุกคน อย่าให้ของขวัญมันหยุดตรงนี้สิ ให้มันครบ 1,000 ก่อน ทิศลืมบัตรอะไรครับอ๋อเฮ้ยทำไมนะเจี๊ยบรู้ล่ะ ใช่วันนี้ผมว่าจะไปธนาคารลืมเลย ลืมบัตรปอ อยากสั่งหมูค่ะแต่อยู่ไกล <laughs> สั่งทางแอป